เดี๋ยวไปดูว่าเป็นเสื้อ ปึ๊บ042แมนยีน
พี่พลอยหนูยังไม่ได้เปิดเลย
รับป่ะ
พี่พลอยรับแล้วเหรอ
มันเหลือกี่ลูกเหลือลูกเดียวได้มั้งนี่
เหลือลูกเดียวลูกนี้แหละ มันมาลูกเดียวไง
พี่จะดูก่อนหรือเปล่า
พี่พลอยหนูขอเปิดก่อนนะ ไม่งั้นเดี๋ยวรอบหน้าไม่ได้เปิดอีก
042
<laughs> หนูขอเปิดก่อนนะพี่นะ ระบบดูดออเดอร์เรียบร้อยแล้วค่ะพี่ อ๋อไม่เป็นไรค่ะเคยได้แล้วป้ายนี้หนูขอเปิดดูงานก่อนนะพี่นะ
ปึ๊บ
แล้วก็ต่อไปเราจะเปิด050ค่ะ050รอบนี้รอบที่แล้วมาเยอะนะ28ก้อนแต่ว่ารอบนี้เท่าไหร่ ตั้งละ5ใช่ไหม5 10 12 13รวมก้อนนี้
ดีสแควร์
ตัวแรกก็ D Square ไปแล้ว <laughs> ตัวแรก D Square ไปแล้วจ้ะ น่ะ
ริมแดงสองตัวแล้วตอนนี้
ส่งทุกรอบขอบคุณค่ะพี่รอบหน้าอีก2 เดือนจากโรงงานแจ้งมาแล้วเพราะว่าพฤษภา
ริมแดงสองตัว
เขาจะเป็นวันหยุดอะไรสักอย่างหนึ่งของโรงงานที่เกาหลี เขาจะทำตู้อีกทีหนึ่งก็คือมิถุนาแล้วก็มาถึงเรากรกฎาค่ะพี่ D Square วู้โหริมแดง ริมแดงริมแดง2 ตัวเลยเหรอ โอ้โห
เอาตัวแรกไปก่อน
เอาตัวไหนกัน
แพรกเพลท
เฮ้ยกระเป๋าหลังทำริมด้วยนะ เลิศตัวนี้งานกระดุมด้วย ริมแดงริมแดงริมแดงนะ แจ่มไปเลยนี่ ตัวนี้อะไรอ่ะตัวนี้ห่ออะไรวะ ตัวนี้ สวยมาก
ริมแดง
ริมแดงตัวที่2จ้า
เปิดมาก็บูหวาเลย
ผ้าเต็มมากเลย พี่แคปเก็บไว้ตู้หน้าได้นะรหัส CF <laughs> ขอไปจริงๆ พี่แคปเก็บไว้ตู้หน้าได้ นี่ก็ หายแล้วจ้ะ
อะไรเนี่ยดิดอะเด็ด
This is never that แบรนด์ดังของสเวตเตอร์
นี่ ดูลาย
แบรนด์ดังสเวตเตอร์นี่เป็นงานปักนะงานปักลงผ้าเลย นี่ไงพี่เขาปักลงในเนื้อผ้าเลย
งาน
This is never that ค่ะ
Did it never dead
เป็นแบรนด์ดังของสเวตเตอร์นะคะแล้วก็เป็นป้ายหนังด้วยโอ้ย ช่ำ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  ดูสไตล์ขาดเดิมเธอ เฮ้ยเลิศอ่ะ นี่ดูดิ Crush Denim นะสวยอ่ะ สวยมากเลยนี่ให้ไปทำถ่ายรูปนะ โอ้บักกี้ขาใหญ่
โง่อยู่รุ่นเก่า
โอ้ย อยู่ไง โอ้
อยู่รุ่นเก่า S001
ป้ายเก่าพี่ป้ายใหม่ไม่มีแบบนี้แล้ว
จะบอกเลย
แต่ผ้าใหม่มาก โอ้นี่
เนี่ยรุ่นนี้รุ่นเก่าเนี่ยมันสวยมากเลย
ขาเดิมด้วย ขาเดิม
แล้วมันมีป้ายไง
คือรุ่นใหม่เขาทำป้ายตรงนี้ไง
ป้ายเล็กหมดแล้ว
ตัวสีแดงไม่มีแล้วเขาจะเขียนว่า Uniqlo ตรงนี้ไง
ดีเซลเนี่ยเป็นไง
สวยว่ะเธอ
ดีเซล
เปิดครั้งแรกอ่ะ
นี่ดีเซลรุ่นอะไรไม่รู้
อุ้ย
อะไรไม่รู้
ดารอน เอว30ยาว32ตูดเป้าเต็ม ช่ำ คอสเจนิกแบรนด์ ผ้าแน่นดีนะ ผ้ายืดกระบอกเล็ก
บักกะดู
ขาดไม่ขาดก็ปนกันนะคะพี่ไบเกอร์อ่ะ อุ้ยตกใจอ่ะ ตกใจอ่ะคิดว่าบาร์เมงอีกแล้วอ่ะ ไบเกอร์พี่ โอ้ สวยใช้ได้เลยอ่ะ ตัวนี้ยี่ห้อโมโตนะโมโต อุ้ยเท่อ่ะ
อยู่
กระบอกเล็กจ้า ป้ายสวย top 10 นะคะ กระบอกเล็ก ดู อุ้ย ใช่ไหมเนี่ยเอามานี่จริงๆด้วยอ่ะ เอามานี่นะ
เกรด
แบรนด์ฉ่ำมากเลย ดูดิ
ป้ายหนัง
ป้ายนี้ไม่เจอแล้วนะส่วนใหญ่เราจะเจอป้ายกระดาษแล้วนะคะพี่ นี่ต่อด้วยท็อป 10 จ้ะ เดฟเดฟค่ะ พี่ปีอันนี้พี่วางให้พี่ดำถ่ายพื้น
PLAC PLAC
นะป้ายหนังเขามาจ้ะ รถ
U
โย โย โยหาก่อนแป๊บนึง เอา รีดกระสอบละ600นะคะถ้าพี่ต้องการให้รีด ก้อน80โล90โลหรือ100โลนะคะค่าบริการในการรีดกระสอบละ600 บาท
600 บาท
ราคาเดียวเลยค่ะพี่ ยูจ้ะ เนี่ยยูรุ่นใหม่ ป้ายเขาเป็นแบบนี้ แบงแบง
จัมโบจี้
แบรนด์ดีอ่ะเธอนี่ก็แบงแบงนะ สียีนนะคะสียีน รีวุย ไซส์ก็สวยอะพี่ นี่ รีวุย502สวยงาม กระบอกเล็ก ขาต่อด้านหลัง ผ้าสะอาดนะคะ นี่ขาใหญ่บักกี้ บักกี้บอย
อยู่ โอ้ยดูได้หลาย
ตัวนี้แก๊ปเนี่ยเลย
ตัวนี้ยูนิโคล อยู่ไปนู่นก่อน
ตัวนี้แก๊ปนะคะ มีมาน้อยนะคะพี่นะ แคปเก็บไว้สำหรับรอบหน้าได้เลย ตัวนี้ยี่ห้ออะไรวะ แปลกแต่สวย
สนิมยังสวย
ลายหิน Black Label ค่ะ
ดีกว่า
ว้ายอีกตัวหนึ่ง โคตรเท่อะ D Square
มีแต่สัตว์สีทุกตัว
โอ้ เอกลักษณ์ของเขาอะเนาะ นี่ก็ลดว่ะ จามโบจี้ลูกค้า ขาดเดิม โคตรเท่เลย แก๊ป ตัวนี้เหมือนแบรนด์แจ็คเก็ตยีนที่เราเคยเจออะ เหมือนแบรนด์แจ็คเก็ตยีน กิส แก๊ป แบรนด์ดีมาก
ยีนล้วน
ยีนล้วนๆ แบรนด์ดีมาก
ท็อป10
แบ่ง ใสสวย โอ้โหเฟด พี่จะแคปเอาไว้สำหรับรอบหน้าก็ได้นะ อีก2 เดือนนะพี่กว่าจะมา
2 เดือนมาหนึ่งครั้ง
ขอ ใช่ใช่นาน
อยู่
รีวุยนะคะ รีวุย ดีไซน์สตูดิโอ ขาใหญ่
เข้มเลย เข้มมาก
คือเขาก็มีทั้งสไตล์ขาดแล้วก็สไตล์ไม่ขาดนะคะพี่รวมกันในกระสอบ ขาดเขาก็จะเป็นแบบสไตล์ขาดเดิมนะ ดูเป็นแฟชั่นเดิมๆนะคะ ก้อนต่อไปเราจะเปิด050นะเสื้อยืด Top 10 นี่ทรงก็สวยนะคะ เนี่ย Top 10 ชอบรายการไหนสนใจรหัสไหนพี่คุยกับน้องแอดมินในช่องแชทได้นะ
อยู่
G Star Roll ค่ะ คุยกับแอดมินได้ เกสแน่นอน ตัวไหนเป็นหัวตัวไหนเป็นแบรนด์ พี่ก็แยกขายได้เลยนะ กระบอกตรงกระบอกเล็ก ขาเดฟผ้ายืด
รวมกัน
รวมกัน ตัวนี้เขาจะเป็นสียีนล้วน ในกระสอบ
อยู่
กัมโบจี้ อย่างเท่เลย เท่มาก
รีวิ
รีวุย ก้อนเดียวไม่เปลี่ยวใจอันเนี้ย แบงแบงจ้ะ แบรนด์บางตัวก็จะเป็นแบรนด์เก่านะเราอาจจะไม่รู้จักนะคะพี่ๆบางคนรู้จักก็คอมเมนต์มาได้นะคะบางตัวก็ไม่ได้ยกโชว์แบรนด์อะไรเงี้ย
รีวิ
ป้าย deadstock นะคะ ตัวนี้ Gap ค่ะ
ซาร่า
จัมโบจี้นะ ป้ายใหญ่ป้ายสวยอ่ะ
รีวิ
ไปดูนี้แปลก ตัวนี้ป้าย อุ้ยวาเลนติโนฉันก็ว่าแล้ว ทำไมถึงของแปลก แบรนด์แรกแล้วพี่ ป้ายห้อย deadstock ด้วย ไม่ต้องไปทำขอบแล้วอ่ะ ขอบมาเดิมเลยอ่ะ วาเลนติโนอ่ะ สวยมาก ดูกระเป๋าหลังดิ
รีวิริมแดง
แพงมากเลยนะ รุ่นอะไรอ่ะ
รุ่นใหม่แท้อยู่รุ่นใหม่
รีวุยนะจ๊ะ
รีวิ
ริมแดงด้วยเรื่องของเรื่อง เป็นทรงเขาเรียกว่าอะไร boyfriend skinny นะคะทรง boyfriend ริมแดงรีวุยนะนี่เดี๋ยวดู
นี่ใหม่มาก
นี่ ริมแดง หมดแล้วหมดเลยเด้อพี่เด้อ รอรอบหน้ากันเลย
อยู่ ริมแดง
ว้าว อะไรนะ สอบนี้สอบเดียว ของอ่องไม่ใช่เหรอ เห็นมีจองไว้อยู่
จากเมื่อกี้จะไม่ดูให้ดูกัน
เห็นมันขึ้นจองอยู่เป็นของอ่องอ่ะ ซาร่า ป้ายสวยอ่ะ ขากระบอก ผู้ชาย Yes
ก็เลย
นี่ก็ Guess นี่ก็ Guess กระบอกเท่ๆนะ กระเป๋าแม่งสวยว่ะ กระเป๋าสวยมากเลย พี่โก้ถามดูสิ เราจะได้ปล่อยรหัส รีวุย
Modify
เดี๋ยวรีวุยก่อน รีวุย511ป้ายอา ต่อไปละ
Modify
modify
เหมือนไม่ผลิตแล้วนั่น
ไม่ผลิตแล้ว อ๋อเหรอ อ่ะ0042ก้อนใหม่มีหนึ่งนะคะมีหนึ่ง042ก้อนใหม่มีหนึ่งนะคะ ใครจะรับพิมพ์ H42 ได้เลยจ้ะใครจะรับพิมพ์ H42 ได้เลย
ตอนใหม่มีหนึ่ง
ก้อนใหม่มีหนึ่งค่ะ ราคาอยู่ตรงหมุดค่ะพี่เดี๋ยวขึ้นราคาให้อีกรอบหนึ่งนะ ใครจะรับพิมพ์ H42 นะคะ H ฮ่องกงนะ H42 ค่ะอีกหนึ่งกระสอบ เราก็ว่าแล้วว่ามันมาก้อนเดียวมันผิดปกติ ก้อนใหม่ H42 ค่ะหนึ่งกระสอบ พอดีน้องเขาแยกออกไปแต่ว่าลูกค้ายังไม่โอน แล้วเราก็เห็นว่ามันมีก้อนเดียว น้องออยก็เลยใส่สต็อกก้อนเดียว ก้อนใหม่อีกหนึ่งนะคะ ใครจะรับพิมพ์ได้เลย H42 CK ป้ายใหญ่ เห็นชัดๆเต็มๆเลยป้ายรุ่นใหม่ ไม่ต้องกลัวมองไม่เห็น อันนี้ยกแล้วใช่ไหม
เดี๋ยว
อ่ะก้อนใหม่อีกหนึ่งกระสอบค่ะพี่